สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเซอร์ไพรส์พี่ตงนะคะ ด้วยการนำเค้กมาให้เป็นกิจกรรมดีๆของ CSC ค่ะ ดีใจมากเลยที่มีกิจกรรมนี้ วันนี้เราจะมีแผนการดังนี้ค่ะ เราจะให้คนเก๋ๆคนนี้เดินไปตามพี่ตงลงมาแล้วเราจะไปแอบกัน พร้อมนะคะ ตื่นเต้นมากเลยค่ะ จะได้เซอร์ไพรส์พี่โต่งเพราะว่านานๆจะทำเรื่องแบบนี้สักที พี่โต่งเป็นทั้งเพื่อนแล้วก็พี่ดีใจค่ะ ที่จะได้เซอร์ไพรส์
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. <laughs> ถือเต้
And many more.
หันนั่งนะหันนั่งนะอย่าพี่โต่งนานๆน้องจะได้ <laughs> เซอร์ไพรส์พี่โต่งสักทีเพราะว่าทุกปีพี่โต่งก็ให้ของขวัญน้องมาตลอด ปีนี้เป็นเค้กแล้วกันค่ะของ CSC
จาก CSC อะครับ
ใช่
ขอบคุณมากครับ
พูดความรู้สึกหน่อยสิคะ
ก็ดีใจครับ เค้กน่ารักมาก แล้วก็ขอบคุณน้องมากครับ
เย้
And many more.